สวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆทุกๆคนไปดูกันในเรื่องของการประกาศตัวละครเกิดใหม่นะครับตัวละครเกิดใหม่นะไม่ใช่ตู้ใหม่เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าเป็นรูปแบบตัวละครดาวแดงนะครับนี่ก็เป็นชุดแรกของเดือนพฤศจิกายนนะครับที่สามารถเกิดใหม่ได้นะครับคาดว่าเดือนนี้จะมี2ชุดนะครับก็เหมือนปกตินั่นแหละเนาะคาดว่าเดี๋ยวช่วงปลายเดือนจะมีอีกชุดหนึ่งอันนั้นต้องรอติดตามดูว่าจะเป็นในเรื่องของตัวละครประเภทไหนกันนะครับแต่ว่าในครั้งนี้เราได้เห็นละทั้ง3ตัวละครเนาะก็จะเป็นตัวละครบันทึกสงครามทั้ง3คนเลยไม่ว่าจะเป็นอิคาคุเคมบาจิแล้วก็ ฮิสึกายะโทชิโร่นะครับทั้ง3ตัวละครเป็นตัวละครที่คุณต้องใช้อยู่แล้วเนาะในบันทึกสงครามนะครับถ้าคุณมีนะเพราะว่าตัวละครพวกนี้มันต้องบังคับลงในบันทึกสงครามอยู่แล้วเพื่อที่จะเอาโบนัสเพิ่มขึ้นนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากเกิดใหม่จะดูดีมากน้อยขนาดไหนมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับสำหรับการเกิดใหม่ครั้งนี้ก็เริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับคลิปนี้จะลงช่วงบ่ายโมงไม่ก็ลงบ่าย2พอดีเป๊ะเลยนะครับถ้าเกิดผมลงบ่ายโมงก็แปลว่ามันเกิดบ่าย2นะแต่ถ้าผมลงบ่าย2ปุ๊บแปลว่าตอนนี้คือเกิดได้แล้วนะครับซึ่ง3ตัวละครเกิดใหม่ตามที่บอกนะครับผมจะเริ่มจากซาราคิเคมปาจิก่อนเลยเนาะสำหรับเคมปาจิเนี่ยเป็นเผ่ายมทูตหัวหน้าหน่วยนะครับสีแดงสายโจมตีปกติเน้นค่า ATK เป็นหลักนะครับเป็นตัวละครที่ลง PVP นั่นแหละนะครับสำหรับเคมปาจินะครับก็ ATK อยู่ที่827 หน่วยที่เลเวล200 หลังจากการเกิดใหม่ถือว่าค่า ATK ขึ้นสูงเลยนะครับไม่ใช่แค่ค่า ATK ค่าอื่นก็ขึ้นสูงนะครับสายโจมตีปกติที่คุณเอาไปเล่น PVP เนี่ยมันเน้นทุกค่าอยู่แล้วนะยิ่งสายโจมตีปกติเนี่ยยิ่งดึงค่าต่างๆออกมาได้ดีเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของคิมปาจิเนี่ยจะเป็นผู้สังหารหัวหน้าหน่วยด้วยสามารถสร้างความเสียหายใส่หัวหน้าหน่วยได้รุนแรงขึ้นนั่นเองในส่วนของถ้าไม่ตายคิมปาจิจะทำให้ศัตรูเนี่ยติดอ่อนแรงได้ 100% แล้วก็ลิงก์ของคิมปาจินะครับลิงก์ดั้งเดิมนะครับใช้คำว่าดั้งเดิมเลยก็คือก่อนเกิดใหม่คุณได้แค่ลดความเสียหาย 16% เท่านั้นแต่พอคุณเกิดใหม่แล้วคุณจะได้เรื่องของเสริมบวกความเสียหายโจมตีปกติด้วย 16% อันนี้ถือว่าดีเลยนะครับเป็นลิงก์ที่ถือว่าใช้ได้จริงนะอาจจะไม่ได้พีคมากแบบสุดจัดที่แบบลดความเสียหาย 20% บวกความเสียหาย 16% อะไรแบบนี้อันนี้ยังเป็นแค่ 16 16 แต่ถามว่าใช้ได้จริงไหมใช้ได้จริงครับยังอยู่ในหมวดหมู่ที่ดูดีอยู่เนาะและในส่วนของ ability ที่เคมาจิได้รับนะอันนี้คือหลังจากเกิดใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับความกว้างของการโจมตีปกติของเคมาจิเนี่ยแน่นอนมันมีกว้างตั้งแต่แรกแล้วนะครับทำให้ส่งผลการโจมตีปกติของเคมาจิเนี่ยดูดีเลยนะครับเพราะว่าการเคลียร์ monster ต่างๆความโกงความกว้างมันดูดีนะครับความเสียหายเพิ่มขึ้นด้วยนะอันนี้เป็น ability ที่บวกเข้ามาเพิ่มนะครับความเสียหายโจมตีปกติเนี่ยแรงขึ้น 20% ฮิตโจมตีปกติบวก1นะครับถ้าไม่ตายแรงขึ้น 20% และความแรง skill ก็แรงขึ้นอีก 30% นะครับ เมื่อศัตรูติดอ่อนแรงจากเคมปาจิเนี่ยติดนานขึ้น 5 วินาทีลบเชนบวก1และก็ super armor นะครับเอาจริงคือที่บวกเพิ่มเนี่ย ก็คือ 2 อย่างที่ผมมองว่า work ก็คือในเรื่องของลิงก์กับ ability นะครับไอ้นี้ไม่นับในเรื่องของค่าพลังต่างๆของเคมปาจินะค่าพลังต่างๆเขายกระดับมันก็ดูดีขึ้นนั่นแหละสำหรับเคมปาจินะครับ ตัวละครต่อมานะครับกับฮิสึกายะโทชิโร่นะเป็นหัวหน้าหน่วยยมทูตเช่นกันนะครับสาย skill SP อยู่ที่ 870 หน่วยที่เลเวล 200 ชุดมาสูงมากเลยนะครับ870 หน่วยเลยเนาะแล้วก็ฮิสึกายะเนี่ยเป็นผู้สังหาร Hollow นะครับตี Hollow ได้แรงขึ้นถ้าไม่ตายแน่นอนทำให้ศัตรูติดน้ำแข็ง 100% นะครับในส่วนของลิงก์ดั้งเดิมก่อนเกิดใหม่นะครับเมื่อเลือดของตัวละครที่ใส่ลิงก์นี้หรือว่าตัวเองเนี่ยเต็มนะครับจะเพิ่มค่าพลังโจมตีทั้งหมด 25% นะครับแล้วก็ในส่วนของลิงก์หลังจากเกิดใหม่คุณติดลด cooldown ไปด้วย 10% อาจจะไม่ได้ peak มากขนาดที่แบบ ลด cooldown 12 13นะ12 14%นะครับอันนี้ลดแค่ 10 แต่ว่าคุณได้ในส่วนของความแรงที่มัน แรงมากนะเพราะว่าเลือดเต็มบวกไปเลย 25% นะครับก็เป็นลิงก์ทางเลือกหนึ่งเผื่อคุณจะไปใช้ในคอนเทนต์ต่างๆนะครับ ในส่วนของ ability ของฮิสึกยะหลังจากเกิดใหม่นะครับมีความแรงโจมตีปกติและความแรงของ skill เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างละ 20% ฮิตโจมตีของ skill เพิ่มขึ้น1นะครับความแรงทำให้ตายบวกอีก 40% นะครับเมื่อศัตรูติดแช่แข็งฮิสึกยะเนี่ย skill 1 skill 3และการโจมตีปกติมีโอกาสทำให้ศัตรูติดแช่แข็งนะครับถ้าเกิดอีกฝ่ายติดแช่แข็งติดนานขึ้น 5 วินาทีลบเชิญบวก1 barrier ตอนเริ่มบวก10ก็คือตอนคุณเริ่มเกมคุณได้ barrier บวก10เลยคุณกันการโจมตีได้10 ครั้งด้วยกันนะครับและก็ในส่วนของ ability สุดท้ายที่เพิ่มเข้ามาก็คือจำนวนการใช้ barrier เนี่ยเพิ่มขึ้น2ท่า2ของฮิสึกยะเป็นท่า barrier ครับ จากคุณให้ barrier ตัวเอง3ให้ barrier เพื่อน1จะกลายเป็นให้ barrier ตัวเอง5และให้ barrier เพื่อน3ครับสำหรับฮิสึกยะโทชิโร่เนาะก็หลังจากเกิดใหม่ถามว่าดูดีมากไหมก็ผมมองว่าที่ดู work นั่นก็คือลิงก์นะครับลิงก์อาจจะไม่ได้แบบ อาจจะเป็นทางเลือกแล้วกันนะเพราะว่ามันแล้วแต่คนส่วนตัวเนี่ยผมชอบแบบ full ลด cooldown มากกว่าอันนี้ cooldown อาจจะแบบไม่ได้ full มากแต่ส่วนตัวถามว่ามันน่าเกลียดไหมก็ไม่น่าเกลียดถ้าเกิดลิงก์ดั้งเดิมของเจ้าของเป็น14ก็ใส่นี้ก็ มันก็ไม่น่าเกลียดอะนะขาดแค่ 2% แต่ว่าได้ความแรงคือแบบแรงมากนะ 25% เลยนะครับเผื่อเพื่อนๆชื่นชอบกันนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวละครสุดท้ายนะครับกับพี่เหม่งนะอิคาคุนะครับสำหรับอิคาคุเนี่ยก็เป็นตัวละครสาย skill เหมือนกันนะครับหลังจากเกิดใหม่ SP อยู่ที่866 หน่วยถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะครับแต่ว่าถ้าเกิดดูในภาพรวมของตัวละครเกิดใหม่นะก็ ผมถือว่ากลางๆแล้วกันยังไม่ได้ใช้คำว่าสูงมากนะเพราะว่าหลังๆตัวละครเกิดใหม่นี่มันสูงปี๊ดสูงปี๊ดเลยนะครับแล้วก็อิคาคุนะครับเป็นผู้สังหารอารันคานะแล้วก็อิคาคุเนี่ยไม่มีในเรื่องของสถานะผิดปกตินะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่ตายจะไม่มีในเรื่องของสถานะผิดปกติเนาะในส่วนของลิงก์อิคาคุนะครับจะเป็นลด cooldown skill 12% แล้วก็หลังจากคุณเกิดใหม่คุณจะได้ในเรื่องของเมื่อคุณเฉียดตายคุณจะได้ค่าพลังตีทั้งหมดบวก 24% นะครับค่าพลังตีทั้งหมดของคุณจะบวก 24% เลยถ้าเกิดคุณเลือดต่ำกว่าประมาณ 30% และก็ในส่วนของ ability ที่อิคาคุจะได้รับนะครับจะมีในเรื่องของขอบเขตการโจมตีปกติกว้างขึ้น 20% ความเสียหายของการโจมตีปกติกับความเสียหายของ skill แรงขึ้นอย่างละ 20% นะครับ hit skill บวก1ลบเฉือนบวกอีก 1 ความแรงที่ไม่ตายแรงขึ้น 40%อิคาคุไม่ติดเหน็บชาและเมื่อเลือดอิคาคุเต็มอยู่ ค่าพลังโจมตีทั้งหมดเพิ่มขึ้น 20% งงไหม <laughs> ลิงต้องเลือดต่ำ ability ต้องเลือดเต็ม งงเลย ถ้าเลือดเหลือครึ่งหลอดก็ไม่ส่งผลสักอย่างนะครับพูดง่ายๆคือไม่เลือดเต็มก็ต่ำกว่า 30อ่ะถึงจะส่งผลทั้งคู่นะครับก็ แปลกดีเหมือนกันนะครับในเรื่องของลิงผมมองว่าลิงอิคาคุคือเฉยสุดเลย เฉยสุดเลยนะครับผมมองว่าใช้ ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ผมว่าลิงเนี่ยจะใช้ในกรณีพิเศษก็คือกรณีที่แบบไปลงดาดที่มันมีเงื่อนไขว่าคุณเริ่มเกมมาแล้วเลือดคุณ low เลยคือเลือดคุณต่ำเลยอ่ะไอลิงแบบนี้ได้ใช้แน่นอนนะครับแต่ถ้าเป็นในกรณีทั่วไปผมมองว่าลิงนี้เฉยๆไม่ได้ใช้มากเท่าไหร่แล้วก็ส่วนในความเก่งของ ability อิคาคุ ผมมองว่าเฉยๆนะค่อนข้างน่าผิดหวังด้วยไม่ค่อยมีอะไรที่ดูว้าวเลยนะครับมีเลือดเต็มอ่ะว้าวหน่อยนะถือว่าใช้ได้ดีหน่อยแต่ว่า ลิงคุณก็ต้องตัดทิ้งไปนะครับสำหรับอิคาคุเนาะเอาละเรามาสรุปภาพรวมกันนะสำหรับการเกิดใหม่ครั้งนี้ของ3ตัวละครนะครับว่าดูดีมากน้อยขนาดไหนนะส่วนตัวผมมองว่าลิงก์ที่ใช้ได้จริงสำหรับผมนะครับมีฮิสึกายะกับคิมมาจิที่จะใช้ง่ายหน่อยส่วนอิคาคุเนี่ยผมมองว่าเฉยๆมากสำหรับอิคาคุนะอาจจะเป็นลิงก์ทางเลือกนะครับถ้าเกิดเจอในบางกรณีที่ผมบอกตามขั้นต้นนะครับว่าเจอด่านที่มันมาถึงมันลดเลือดเราแบบ low เลยนะที่กติกาแบบเข้าสู่ field ปุ๊บเลือดเราน้อยเลยอ่ะอันนั้นอาจจะได้ใช้แต่ว่าณปัจจุบันด่านแบบนี้ยังคงหายากอยู่ยังไม่ค่อยเจอสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ในส่วนของการเล่นนะการละเล่นของตัวละครผู้ดีว่าหลังจากเกิดใหม่เอาไปเล่น work กว่าเดิมไหมเอาจริงมันเก่งขึ้นทุกตัวอยู่แล้วนะครับตามที่ผมบอกไปในทุกๆคลิปเลยจากตัวละครเกิดใหม่นะว่าเกิดใหม่เนี่ยมันเก่งขึ้นอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่าพลังหรือ ability ที่มันเพิ่มเข้ามาให้นะมันดูดีกว่าเกิด ก่อนเกิดใหม่อยู่แล้วนะครับแต่ ไม่ใช่ว่ามันจะเกิดใหม่แล้วมันจะดูดีแบบมากๆตัวละครเอาจริงๆคืออิคาคุนี่เฉยๆมากส่วน2คนนี้ฮิสึกายะกับเคนปาจิถามว่าเกิดใหม่แล้วว้าวแบบโอ้ยโคตรว้าวเลยขนาดนั้นหรือเปล่าก็ยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับแต่ก็ถือว่า ใช้ได้ระดับหนึ่งดูดีขึ้นระดับหนึ่งนะมี ability ที่มันพอใช้ได้จริงหลังจากการเกิดใหม่นะครับไม่ใช่ว่าอิคาคุไม่มีนะอิคาคุก็มีแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะ ดูเล็กน้อย ไปนิดหนึ่งสำหรับอิคาคุนะครับตอนนี้การเกิดใหม่ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับก็คือในเรื่องของการไม่มี passive นะตัวละครที่มี passive หลังจากเกิดใหม่เนี่ยมีเพียงแค่ตัวละคร limited จากสงครามเลือดพันปีกับตัวละครฉลองครบรอบปีนะไอฉลองครบรอบ4ปีนะครับอิจิโกะ มุเกสึอะไรพวกนี้นะหลังจากนั้นก็ยังคงเงียบกิ๊บสำหรับการ เกิดใหม่แล้วได้ passive นะก็ต้องไปรอลุ้นกันนะครับแล้วก็ตามที่บอกต้นคลิปนะว่า มันอาจจะมีนะใช้คำว่าอาจจะมีเกิดใหม่อีกชุดหนึ่งตามมาช่วงปลายเดือนนะครับก็ต้องรอติดตามกันว่าจะมีเกิดใหม่อีกชุดหนึ่งหรือเปล่าสำหรับเกิดใหม่ชุดนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆมีตัวละครไหนก็ลองบอกกันได้นะว่ามีใครกันบ้างนะก็อย่าลืมไปทำกันนะครับเพราะว่า3ตัวละครนี้ต่อให้อาจจะไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเพื่อนๆได้ใช้แน่นอนสบายขึ้นแน่นอนเพราะว่าเพื่อนๆต้องเอาไปใช้ในเรื่องของ บันทึกสงครามอยู่แล้วนะครับประมาณนี้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะถ้าเกิดชื่นชอบกันก็ฝากไว้ด้วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็ตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกด้วยเนาะใครที่อยากจะสนับสนุนช่องผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนก็สามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องผมได้นะมาสมัครสมาชิกกันได้นะครับเริ่มต้นเพียงแค่35 บาทเท่านั้นนะครับต้องขอขอบคุณคนดูทุกๆท่านแล้วก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกๆท่านด้วยนะครับที่คอยสนับสนุนช่องผมมาโดยตลอดไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะถ้าเกิดวิดีโอนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับสวัสดีครับ